น้อย ทหารของเราบอกว่าอยู่แถวนี้ มันอยู่ตรงไหนกันแน่นะ
ไปไหนพี่
บอกข้าพเจ้าทีว่าลอนดอนวิวมันไปทางไหนกัน
นี่ไง ลอนดอน
โอ้โห เนี่ยเหรอ ลอนดอน ว้าว ลอนวิวช่างใหญ่โตจัง โอ้โห ใหญ่กว่าท้องพระโรงของเราซะอีกนะเนี่ย ช่างสวยงามอะไรขนาดนี้ โอ้โห เจ้าวอน เจ้าวอน เจ้าหายไปไหนเนี่ย ข้าบอกให้มาขึ้นเฝ้าข้าเดี๋ยวนี้ ฮะ เราลืมไป เรามาคนเดียวนี่นา มาสืบดูบ้านลอนดอนวิว โธ่ ลืมไปซะสนิทเลย โอ้โห ดูกระเบื้องนี่สิ ใช้แล้วไม่ลื่น แข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นอันตรายกับใคร โอ้โห ห้องเล็กยังสบายขนาดนี้ แล้วห้องใหญ่ล่ะ มันจะสบายขนาดไหน ไปดูห้องใหญ่เลยดีกว่า โอ้โห ช่างลงตัวเลยขนาดนี้ เหนื่อยจากงานราชการ ก็มีที่นี่แหละ ที่เป็นที่พักผ่อนของเรา โอ้ย สบาย เฮ้ย เจ้าเข้ามาได้ยังไง ออกไป โธ่กำลังสบายเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือว่ามุมทำงาน ก็สุขสบาย ช่างถูกใจเราจริงๆ ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ หมู่บ้านลอนดอนวิวของเราอยากเชิญ พี่ๆน้องๆทุกท่านมาอยู่ด้วยกัน อยู่แล้วมีความสุข สุขกายสบายใจอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ